สวัสดีครับผมพบกับผมหนึ่งนะครับกับเกม Poke Saga นะครับผม วันนี้นะครับ ผมจะมารีวิวหนึ่งตัวนะครับ Lycanroc-night นะครับ ชื่อของเขานะครับ ถ้าอ่านเสียงไม่ถูกก็ขออภัยด้วยนะครับผม โอเค ตัวนี้เป็นร่างมืดนะครับ มัน มันก็จะมีเอ่อสามร่างนะครับโปเกมอนของซาโตชินะครับ ก็จะเป็นเอ่อร่างครบค่ำนะครับ แล้วก็จะมีอีกร่างหนึ่งคือร่างกลางวันนะครับ ร่างกลางวันอยู่ไหนวะนี่ร่างกลางวันนะครับ คือตัวนี้เดี๋ยวค่อยมารีวิวทีหลังนะครับ ตอนนี้ไปร่างกลางคืนก่อนนะครับผมโอเค มาที่ทีม หินหินหินธาตุหินนะครับ คือตัวนี้เอาไว้ข้างๆเลยตัวกลางผมยังไม่มีตัว buff ธาตุหินนะครับ ขอเป็นเลจิล็อกนะครับ เป็นสามล้านแปดนะครับ แล้วก็เอ่อขอเอาตัว sup ใส่อีกสักตัวแล้วกันนะครับเอ่อเดี๋ยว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 ตัวนี้อยู่นี่ดีกว่าเลจิล็อกอยู่กลางนะครับ เหมือนจะมีพลังสูงสุดนะครับ โอเค ไว้รับ damage นะครับผมจะใส่ประมาณนี้เลยนะครับ อัปเกรดเวลาโจมตี Attack ต่อครั้ง ต่อครั้งจะเพิ่ม Attack แปดเปอร์เซ็นต์ มีผลเจ็ด turn นะครับ เจ็ดรอบนะครับ โอเค ก็ใส่ประมาณนี้นะครับ ความสนิทอยู่ที่ สามสิบสอง นะครับ เลเวลที่ สี่สิบเก้า นะครับ ลืมให้ดูนะครับ แล้วก็ใส่ท่อนไม้นะครับ ท่อนไม้ธาตุหินนั่นเองนะครับ ใส่ให้แล้วนะครับ แล้วก็ประดับใส่เซตนี้นะครับ คือเซต เซตที่ใส่ได้มันมีเซตเดียวนะครับ ริบบิ้นไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็กดไม่ได้กดนะครับ สายฟ้าก็ไม่มีอะไรนะครับ ไม่ได้ใส่อะไรเลย อัปเกรดยีนอะไรไม่ได้ปลดสักอย่างนะครับ โอเคอ่าน skill ก่อนยังไม่ได้อ่าน skill เลย ลืมนะครับ เมื่อต่อสู้ถ้า เอช พี ตัวเองเหลือน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จะได้โจมตีต่อเนื่องหนึ่งครั้ง โจมตีและดูดความเสียหาย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนเป็น เอช พี ของตนเอง มีผลสาม turn เอ่อ ซี ดี skill ห้า turn นะครับ พลังโจมตีไม่มีนะครับผม มา skill ต่อไปถ้าต่อสู้นะครับ สร้างความเสียหาย ถ้าต่อสู้ Attack ขอบเขตแบบเดียว พลังโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะครับ มา skill ต่อไปธาตุหินนะครับ ลดหลบหลีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของศัตรูทั้งหมด มีผล สาม turn ซี ดี skill สาม turn นะครับผม พลังโจมตีไม่มีนะครับ มา skill ต่อไปนะครับธาตุหิน สร้างความเสียหายธาตุหิน Attack เมื่อโจมตีมีโอกาสติด cri สูงนะครับ พลังโจมตีอยู่ที่ หกสิบห้า นะครับ มาต่อไป สร้างความเสียหายธาตุหิน Attack ถ้าศัตรูถูก skill นี้กำจัดจะโจมตีอีกหนึ่งครั้งนะครับ ก็คือถ้าชาวบ้านเขาตายก็จะโจมตีได้อีกหนึ่งครั้งนะครับ โอเค เอ่อ ติดคริสูงใช่ไหม อยากใส่คริจังเลยอ่ะ อยากใส่คริจังเลย กลัวมันทับกัน ขอใส่ไปเลยดีกว่า อ้าว ทับกันจริงๆด้วย โอเค ไม่เป็นไร เราอยากใส่ครินะ เพราะว่าเห็นโจมตีคริเมื่อกี้ โอเค อาวุธ อาวุธเราใส่ไปแล้ว โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะ ใส่แค่นี้พลังอยู่ที่ห้าล้านนะครับ ไปที่เพื่อนเลยนะครับ มาเพื่อน ก็จะเริ่มกันที่ห้าล้านก็ได้ ห้าล้านก็ได้เอา มาห้าล้านนะครับ ห้าล้านเจอทีมสายฟ้านะครับ ออโต้ไปเลย แข็ง เอื้อ โอ้โห แรงแรง ทาปู เอ่อ โคโค่แรงมากนะครับ ทาปูโคโค่ใช่ไหม แรงมาก โอ้ กลางโล่ไวอีกต่างหาก พลังโจมตีก็ไม่มีนะ คือตัวซับก็ไม่มีพลังโจมตีอยู่แล้วนะ โอ้ย ยาว่า ยาว่า เลจิล็อก พลังโจมตีแรงอยู่นะ ก็พลังเยอะกว่าชาวบ้านเขานะครับ เลจิล็อกนะครับ ก็เลยเอามายืนกลางไว้รับ ไว้รับ damage นะครับ สุภาพหน่อย ไว้รับ damage นะครับผม ปั้งเขานี่ โจมตีปิกาจูสิท่าน โดนคิเข้าไปนะครับ เมื่อกี้ เน่โดนคินะครับ พลังโจมตีก็ไม่เลวเลยนะครับ โอ้ย โดนคลีอีกแล้ว โดนคลิกเข้าไปเท่าไหร่เมื่อกี้ลืมดูพลัง เหมือนจะเยอะอยู่นะครับ มันจะหลักหมื่นอยู่หลักหมื่นหลักแสนอยู่ใช่ไหมเมื่อกี้ หมื่นนะครับสี่หมื่นกว่าแล้วก็ขึ้นแสนด้วยนะครับ โอเคถือว่าใช้ได้เลยนะครับ เอ่อห้าล้านใช่ไหมเมื่อกี้ เอ่อหกล้านมีให้ลองไม่เอ่ยหกล้านสอง ทีมอะไรเนี่ย โอ้ยเจอทีมนี้เหรอ ไม่แน่ใจว่าจะสู้ได้หรือเปล่านะครับ หกล้านสองกับห้าล้านหนึ่งนะครับ วาย ทีมเขาเหมือนจะแข็งอยู่นะครับแข็งมาก โอ้เราก็แข็งเหมือนกันนะครับ โอ้โหตีแทบไม่เข้าเลยนะครับ หยุดสกินไว้หยุดไว้โอ้โห มันก็ตีไปทั่วเลยนะมันไม่ตีตัวเดียวนะ auto ข้อเสียของ auto คืออย่างนี้นะครับ มันตีไปเรื่อยเลยนะครับ ตุ้ม เออติดมือไปติดมือไปสิ แข็งอีกแล้ว อ๋อมันเป็นธาตุน้ำแข็งใช่ไหมเนี่ยอ๋อธาตุน้ำแข็งจริงๆด้วยนะครับ ดูซิจะ เสร็จเราหรือเปล่า อย่าลืมนะว่าพลังตัวที่โจมตีหลัก พลังเราน้อยนะครับ อืม แต่ดูสังเกตเลจิล็อกนะครับเลือดไม่มีวันลดเลยนะครับ เลือดไม่ลดเลยสักกระติดเลยครับ แข็งมากนะครับเลจิล็อก เอาตกลงมารีวิวตัวอะไรเนี่ย เอออ้าวเสร็จเสร็จนะครับเสร็จร่างมืดเรานะครับ โอเคเหลือสองตัวมันจะโจมตีตัวเดียวกันหรือเปล่านั่นกะแล้วคนละตัวอุ้ยโดน โดนคลีนะครับเมื่อกี้นี้ อืมมันบินอยู่มันบินอยู่ลงมาแล้วลงมาแล้วก็เสร็จสิครับอย่างนี้ เอ้าแทนที่จะตีนั้นไปเปิดบัฟ หายสิครับอย่างนี้เหลือตัวเดียวไม่รอดแล้วโดนกินโต๊ะอย่างนี้นะครับ โอ้โห ขนาดอันตินะครับ เลือดเลจิล็อกยังไม่ลดเลยนะครับ กัดเข้าไปอีกโดดกัดหัวนะครับเมื่อกี้เห็นชัดๆเลยเมื่อกี้ กัดหัวชาวบ้านเขาเหรอ ตุ้มโอ้ยเก้า เก้าพันกว่า โอ้ เข้าไปสองหมื่นกว่า อันติ โอ้ หกพัน หกพันเก้า กัดเข้าไป โอ้โห โดนคลิตลอดเลยนะครับ โอ้โห เอาไม่โดนคลิ กัดนี่ไม่โดนคลิ กัดเข้าไปเป็นไง กัดเข้าไปอีกทีเป็นไงครับ เป็นไง กัดเข้าไป จะตายไหม ตายไหม ตายไหม ไม่ตาย กัดเข้าไปอีกทีหนึ่ง ไม่ได้ออกสกิน หายสิ โอ้ อย่างนี้ อย่างนี้ต้องหายแล้ว อย่างนี้ต้องหายแล้ว โอ้โห ยื้อ ยื้อนานมากนะครับ พลังเราน้อยกว่านะครับ ดูดีๆนะครับ พลังเราน้อยกว่าเยอะเลยนะครับ แล้วก็เพิ่งปั้นมาสดๆนะครับ เลเวลก็ไม่ได้สูงนะครับ โอ้โห เรียบร้อยนะครับ แค่นี้คงน่าจะพอแล้วเนาะ ถ้าไปต่อน่าจะยาว ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับ ตัวนี้ อันติถือว่าแรงแรงแรงมากอยู่นะครับ สำหรับธาตุหินนะ แต่ไม่น่าจะเอาไปใช้จริงได้นะครับ เป็นโปเกมอนธรรมดาเลยนะครับ ธรรมดาจริงๆนะครับ ไม่ใช่ร่างชงร่างชิปอะไรด้วยนะครับ เป็นโปเกมอนที่หาจากเขตจับนะครับ ก็พอเล่นได้นะครับ ไม่ได้ถือว่าแย่นะครับ สำหรับโปเกมอนธรรมดานะครับ เล่นไปก่อนนะ เล่นได้นะครับ แต่ถ้าเลเวลสูงๆขึ้นไปจริงๆแล้วมันก็มีตัวที่น่าเล่นกว่าตัวนี้นะครับ แต่สำหรับโปเกมอนธรรมดานะครับ ถือว่าผ่านครับ ผมให้ผ่านครับ สำหรับโปเกมอนธรรมดา ถือว่าดีเลยนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับผม คลิปหน้าเจอกันใหม่ หลับฝันดีครับผม